ทุกคนนะครับ วันนี้เราตามความฝันพี่แนงนะครับ พี่แนงฝันว่า เอาฝันเม็ดเดียวนะ พี่แนงฝันนะทุกคนนะครับ เดี๋ยวเรามาตามความฝันพี่แนงนะครับ พี่แนงฝันแล้วนะครับ ฝันว่าหลวงปู่มาบอกให้ทำขันห้าขันแปดด้วยยกครู หลวงปู่ฝันว่าให้ยกครูนะทุกคน มาดูว่าพี่แนงฝันแบบนี้จะเป็นตัวไหน เราตามไปดูพี่แนงด้วยกันนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับ ตามไปดูทุกคนนะครับ ตามหาพี่แนงนะครับ คนฝันแม่นเข้าเต็มๆ งวดที่แล้วนะครับ 965 956 นะครับ ทุกคนนะครับ พี่นางก็พี่แนงนะครับคุณผู้ชมนะครับ
มาตามแนวทางนะครับ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2567 นะ
ตามหา
จากงวดที่แล้วเนี่ย โอ้โห บนล่างเลยครับ เม็ดเดียวเน้นๆ
อ่ะ พี่นาง พี่แนงใส่นี่วะ ใส่สร้อยคอเลยครับ อ่ะ
ดังไหม
ดังครับ อ่ะ สวัสดีครับพี่แนง สวัสดีครับอ่ะ
ครับ
สวัสดีครับ อย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีครับ
มาตามต่อความฝัน
ครับผม
งวดที่แล้วฝันว่ายังไงนะครับ แม่นจังเลยนะครับ งวดที่แล้ว
ก็ผมฝันว่าหินข้างบนเนี่ยมันตก
ตก
ตกแล้วก็ผมก็ตื่นมา ทีนี้ผมวิ่งมาดูเลยเช้า ผมก็วิ่งมาดูว่า เพราะว่ามันฝนตกหนักเหมือนเมื่อวานเนี่ยฝนตกหนัก ผมก็คิดว่าหินนี้มันตกจริงๆ ในความฝันก็วิ่งมาดูว่าหินมันตก มาดูก็ยังไม่ตก ก็ว่าตีเป็นเลขนะก็ตี แต่ว่าขึ้นไปข้างบนมันจะเห็นเลขอยู่ เห็นเลขนี้ตัวข้างบน
ข้างบนเห็นอยู่นะ
ครับ ในหิน แต่ว่าผมตีเป็นเลขหินตก ผมตี 665
65 เออใช่
ครับ 5665 เนี่ยผมตีไว้ ทีนี้ว่าก็ว่าเก้าเนี่ยวันนี้เขาก็ถามว่าเก้าแล้วเก้ามาจากไหน ผมว่าเก้าคงมาจากเลขหก
เลขหก
ก็ตีเป็นเลขเก้า 956
ก็เลย บนล่างเลย
ครับ
บนล่างเลย
บนล่างเลย
นะคะ
ครับ
ก็ตีฝันงวดก่อน
ฝันงวดก่อน บนล่าง
ก็ฝันไปนอนเนี่ย ไปนอนทำเบนตุ้ยเนี่ย
ครับ
แล้วก็เพิ่งกลับมา กลับมาทำเบนทมเสร็จ เบนตา ใส่เบนตาเสร็จ ไปตั้งแต่วันที่ 26 เพิ่งกลับมาเมื่อวาน
ค่ะ
ครับ
เพิ่งกลับมา
นี่เป็นหลักฐานที่โชว์
อันนี้คืองวดก่อนเนาะ
ครับ อันนี้งวดก่อน
ค่ะ
อันนี้เลขที่ว่าขึ้นบนหินชอบมันส่วนมากอ่ะ
ค่ะ
ถ้าเห็นอย่างเงี้ยบางทีก็ออกมาตามหลังก็มี
อ๋อ ตามหลังก็มี
ครับ เลขตัวเนี้ย
เพราะว่าเลขชัดมากเนาะ
ครับ อยู่บนหิน เพราะว่าไปดูเขาถ่ายก็เห็นเลขตัวนี้จริงๆ
จ้ะ
เห็นเลขตัวนี้แล้วก็ฝันวันนั้นก็ตีเลขว่าผมตีเป็น 65
ค่ะ
หินก็ห้า ตกก็หกอย่างเงี้ยนะ
จ้ะ
ตี
แล้วงวดนี้ฝันหรือยัง
งวดนี้ยังไม่ฝัน <laughs> เพราะว่ามัวแต่วุ่นๆ กับดนตา ทำดนตา ทำนู่นทำนี่ เพราะว่าไปทำสองบ้าน ไปสองอำเภอ
หลายรอบเนาะ
ครับ ไปทำสองบ้านสองอำเภอ เพราะว่าอำเภอศรีรัตน์ อำเภอศรีรัตน์น่ะเขาทำก่อน เพราะว่าบ้านของแฟนน่ะเขาไม่มีวัด เขาทำก่อน ทำก่อน พอเสร็จจากนู่นใส่บาตรอะไรเสร็จก็มาที่นี่ก็ห่อข้าวต้มต่อเลย
ค่ะ
ต่อเลยทำ
ครับ ถ้าใครอยากตามความฝันพี่แนงโค้งสุดท้ายฝันแม่นนะครับ พิมพ์คำว่ารอหรือแชร์ไปเยอะนะครับทุกคน
<laughs>
แชร์ไปก่อน งวดนี้ให้ตัวไหนบ้าง ให้เราเป็น
ก็งวดนี้ก็เกริ่นไว้ว่าเลขน่ะ มันชอบออกเพราะว่าเลขหลวงปู่สวงก็ฝันนั่นแหละแต่ว่ามันจับยังไม่ได้ ฝันว่าหลวงปู่สวงให้ไปยกครู หลวงปู่สวงแต่ว่าอันนี้ก็ฝันยังจับใจความไม่ได้เพราะว่ามันฝันแล้วก็ตื่นมันแล้วก็ตื่นมันนอนไม่เต็มที่เพราะว่ามัวแต่ทำแล้วก็มันไม่ค่อยได้นอนทีนี้มันนอนที่มันก็คล้ายๆว่าเรานอนไม่หลับพอละเมอยังอยู่ละเมอแต่กับดวงตา
อืม
ยังห่วงแต่ดวงตา <laughs> แต่ซื้อนู่นซื้อนี่
อ๋อ
ซื้อทุกอย่าง
ให้ไปยกครูนี่แปลว่ายังไงเนาะ
ก็ผมตีกัน5กัน8ผมตี
ยกขัน อืม
7 7 5 8ตอนตีไว้
อืม 758
เอากระดาษเขียน758
ครับ เพราะว่าผมตีอันนี้ตีเกินเพราะว่าฝันว่าหลวงปู่มาบอกว่าอย่าลืมนะออกพรรษาไปยกครู
อืม
หลวงปู่สวงเพราะว่าทุกปีผมจะยกอยู่แล้วครูหลวงปู่สวงเพราะว่าผมนับถือหลวงปู่สวง
ค่ะ
มันก็ยกครูตลอดทุกปีผมก็ยกครูมาไหว้ยกครูเรียกขันห้าขันแปดที่นี่เสร็จแล้วก็ไปยกที่บ้านไปทำที่บ้าน
อืม
ยกครูขันห้าขันแปดและปัจจัยที่เคยใส่กับหลวงปู่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
ก็12 บาท
12กับ58นะ
ครับก็12 บาทเพราะว่าหลวงปู่บอกครูของหลวงปู่มี12
12 บาท
บาทไม่มีอะไรเยอะมากมายก็มีแค่12 บาทแค่นั้นไม่มีถึงร้อยถึงอะไร
อืมอ่ะเดี๋ยวให้พี่แนงเขียนให้เนาะ
พี่เขียนให้ก็ได้ครับ
เอาลองเปิดอันนี้ครับเปิดครับ ก็จะเขียนเลขคร่าวๆก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
มีเลขความฝันคร่าวๆเนาะ ว่างวดก่อนนี่ฝันเข้าตรงๆนะคะ
ก็เขียน
ให้สามให้สามตัวด้วยนะครับ
คร่าวๆเพราะว่า ตีว่าตีทำไมตี5 785ก็ตีเป็นว่าอันนี้มันออกพรรษาวันที่17ผมเลยดึง7มา
โอ
อืม้
วันที่17ออกพรรษา
โอ้ 3ที่
ค่ะ
ครับก็เลยตีดึง7มาจริงๆว่ายกก็คือขันห้าขันแปด
17
ค่ะ
ยกครูของหลวงปู่
เอา2ตัว12เลยก็ได้เพราะว่าขันหลวงปู่จะเป็น12
<laughs> อัน ครับไม่ต้องเขียนแล้วอันนั้นก็รู้กันอยู่
ฟัง
ดูเอา
ใคร
เอาเนาะ
นะฟังเอานะครับ
ครับเพราะว่าใครนับถือหลวงปู่ก็รู้ว่าครูหลวงปู่สวงต้อง
ฟังเอา
เท่าไหร่
ใส่เท่าไหร่
อืม
จะใส่มากกว่านั้นก็ได้
บางคน24เนาะ
ครับบางคนก็ใส่มากกว่านั้นก็ได้เพราะว่ามันอยู่แต่ศรัทธาแต่ว่าครูหลวงปู่จริงๆไม่ว่าครูอะไรก็แล้วแต่ครูมนเป่ามนอะไรก็แล้วแต่ก็12 บาททั่วไป
ค่ะ
เกิน12 บาทแต่ว่าอันนั้นก็คือส่วนเกินก็คือปัจจัยให้พวกครูใช้
อืม
ไปบางคนก็ยก105 106 107 108 109ก็เลขดี
อันนี้เม็ดเดียวด้วยนะครับตัวเดียว3ตัวแข็งๆเลยนะครับทุกคน
ครับ อันนี้คือเกินไว้ว่ามันยังไม่ฝันเต็มที่คือมาฝันมานอนนี่แหละก็หลวงปู่ว่าอย่าลืมนะออกพรรษาแล้วนะยกครู
ไม่เยอะ
พอออกตื่นขึ้นมาก็ยังไม่แน่ใจ
ครับ
ก็ยังมันฝันยังไม่เต็มที่ถ้าฝันอีกทีหนึ่งก็ค่อยดูนอน
อืม อืมงวด
2-3 วันอะไรนอน
วันที่1เอา16 ตุลาเนาะ
ครับ2 ตุลาวันนี้
ให้ทุกคนพิมพ์คำว่ารอนะโค้งสุดท้ายที่ตามให้นะใครอยาก
เอาพี่แดงเขียนวันที่ด้วยนะคะเดี๋ยว FC ถาม
เขียนเลย
รอกันนะคะ
<laughs> เขียนสวยๆเลขสวย
โค้งสุดท้ายพิมพ์
โค้งสุดท้ายนะคะ
ถ้าใครอยากให้ตามพิมพ์คำว่ารอและแชร์ไว้เยอะนะครับ
คร่าวๆก่อนนะคะ
นะครับ ส่วนใครอยากได้ฝันเต็มๆเนาะ
ส่วน
ครับ
ฝันเต็มๆโค้ง
ช่วงโค้งสุดท้ายเดี๋ยวแอด
ครับ
สุดท้าย
มินจะมาตามให้อีกครั้งหนึ่ง
ก็นี่เมื่อเช้าเนี่ยมาไหว้เนี่ยก็นี่ไงเลขมองเห็นอยู่
กดแชร์รอนะครับ
ไม่ได้เขียนนะขึ้นเอง
เลขในต้นไม้อีก
<laughs> ขึ้นต้นไม้จะขึ้นเองตามต้นไม้ตามอะไรเนี่ยก็ดู ก็เลข บางคนถ้าจริงๆจริงๆน่ะ ส่วนมากอ่ะผมจะเห็นเลขตามหินมากกว่าเยอะกว่า
ค่ะ
กับบวกกับความฝันที่นี้เราก็มาตีเอา
ค่ะ
มาตีกับเลขความฝันบางทีเราก็ฝันอย่างนั้นฝันอย่างนี้แล้วก็เดินมาก็เห็นเลขอะไรเงี้ยตามหินตามต้นไม้
ค่ะ
ก็หลายๆคนก็อาจจะเห็นเลขตามต้นไม้เลขตามหินอะไรเงี้ยก็หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นคลิปเก่าๆก็ถ่าย
ครับจะรู้ดีเนาะ
ครับ
เหมือนงวดเมื่อกี้เนาะ
ครับ
เห็นที่ต้นยางที่เดิมเนาะ
ครับ ก็ยังพาที่พันไปถ่ายตรงนี้ก็เห็นอยู่995
95เออใช่โชว์ในเห็นอยู่ในคลิปอยู่นะ
ครับ 95 59แต่ว่าผมว่าเลขมันเปลี่ยนเป็น7 72หรือ74อะไรเนี่ย
ครับ
มันเลขเปลี่ยนแต่ว่าเลข95ยังชัดอยู่เลขหินตรงนี้
ค่ะ
ครับ
ที่ดวงตาขึ้นเป็นรูปดวงตาสามพระองค์นะ
โอเค ครับ
ขึ้นอยู่
อ๋อ
ครับสุดท้ายมีพี่ทัศน์พี่แนงมีอะไร ฝากไหมครับ
ก็ฝาก FC ก็จะออกพรรษาแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นงานกฐินเนาะ ก็ทำบุญก็ได้กันทุกคนทำบุญคนไหนทำก็คนนั้นแหละได้บุญ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ฝากเป็นงานช่วยบุญกฐินบุญกฐินแล้วกันนะครับเลขมงคล
<laughs> ทำบุญ ครับก็บุญกฐิน บุญกฐินบุญออกพรรษาเราก็เข้าวัดเข้าวาไปทำบุญ
ครับ
ไม่ต้องจำเป็นว่าต้องชุดขาวหรอกทำบุญเราทำยังไงก็ทำได้ไม่ต้องว่าเยอะไม่ต้องว่าอะไร10 บาท5 บาท10 บาท
ตามกำลังเราเนาะ
ตามกำลังของเราเพราะว่างานช่วงนี้ก็งานจะเยอะหน่อยออกพรรษาไปก็กฐินมั่งผ้าป่าต่ออีก
ใช่
ขนลุกเลย
คนลุกอีกคุยเรื่องกฐินคนลุก
ครับกฐิน